ไม่เป็นตัวมันเก็บไว้แล้วพี่
เก่งนะถึงแล้ว สบายแล้ว นี่ก็โม่ ดูถ้ารู้เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ เลย ขึ้นไปได้ขึ้นไปขี่เลย วันนี้ดูไหม
หนีไปอย่างนั้นถ้าจับมันแล้วก็อยู่
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวขี่ลงมา เออได้แบ็ค ไปสุดกูเลยไม่มา
พร้อมห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จันนะครับ วัด ศูนย์ปฏิบัติธรรม ถ้ำป่า อาชาทอง ถ้ำป่าอาชาทองครับเป็น พระสงฆ์นะฮะที่บินบาต บิณฑบาตนะฮะบนหลังม้า นะท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบข่าวจากสื่อต่างๆมาแล้วนะครับวันนี้ผมพาท่านมาชมและมาเจาะพื้นที่นะฮะมาดูการนะกิจกรรมของวัดต่างๆนะครับมีโครงการมากมายครับของหลวงพ่อนะหรือครูบานะฮะเหนือชัยนี่แหละมีโครงการอีกมากมายทีเดียวจะเป็นโครงการ ให้เด็กที่ได้โอกาสนะฮะในด้านของการศึกษาช่วยเหลือเด็กชาวเขา นะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับอย่างที่ท่านที่เห็นนี่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเรื่อยๆนะครับก่อนที่เราจะได้เห็นต่อไปก่อนมาครั้งแรกนี่นะเห็นเด็กขี่ม้าแล้วนะน่าตื่นเต้นจังเด็กก็คงจะสนุกตามใจชอบนี่แหละนะครับเด็กนี่มาบวชเป็นเณรนะครับลูกหลานชาวเขานะครับนี่แหละครับมุ่งมั่นในการหลีกเลี่ยงยาเสพติดนะครับ พ่อครูบาศรีวิชัย อ๋อนี่เขา นี่ตัวน้อย แต่บ้านมันกัดเอา
มันไม่กัด เปิดไว้ตลอดเลยห้าสี่สามสอง
ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมา ที่เนนก็ขี่นะขี่ไปบิณฑบาตนะครับแล้วก็หลวงพ่อเหนือชัย นะครับก็ ขี่บิณฑบาตนะครับตามหมู่บ้านตามดอยต่างๆนี่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักนะครับเป็นสัตว์คู่บารมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละที่ใช้มาการเดินทางเส้นทางต่างๆนี่นะครับ เชื่องนะครับตัวนี้เชื่องเมื่อกี้บอกให้ผมทดสอบขี่ดูไม่กล้าสงสารมัน ตัวเล็กครับ จะตกใจเขาตกใจผมว่าคนน่ารักกว่านี่ไงผมม้าเห็นไหมบางคนบอกเอ๊ะทำไมเขาไว้ผมม้าเนี่ยไว้อย่างงี้ฮะ ผมม้า อันนี้คือผมม้า ที่คนเอาไปไว้ผมแทนผมม้านี่นะครับ บ่อยนะเนี่ยแถวเหนือไม่มีประเพณีเหนือเลย พ่อนี่เก่งนะมีบารมีเขาไม่มีบารมีทำไม่ได้
สี่สามสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมพาท่านมาครับบันทึกแดนสยามนะครับวันนี้สุดภาคเหนือที่เดียวครับจังหวัดเชียงราย นะครับอยู่ที่แม่คำ นะครับ เป็น อะไรนะ อาชาทองโอเค
ต่ออีดิทต่อสำนักปฏิบัติธรรม
ครับสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำป่าอาชาทองครับที่คนรู้จักในนามที่ว่าหลวงพ่อนะหรือครูบาเหนือชัยเนี่ยขี่ม้าบิณฑบาตนะครับผมจะพาท่านมาชมนะฮะวันนี้ผมมาเป็นพิธีกรก็ไม่ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับมีโอกาสได้ขี่ม้านะบอกให้นะฮะเป็นครั้งแรกนะครับ
ห้า